สีชมพูเลยจ้ะ เป็นเจ้าภาพหลอดไฟห้องส้วมห้องน้ำชำระหนี้สงฆ์นะครับได้หมดนะ นะครับเจ้าภาพร่วมกันได้เลยนะ จาก200รับ สีพึ่ง100 บาทนะครับ สาธุ นะ ติดแบงค์ไปด้วยนะ ขอบารมีครับใครที่มีหัวใจเศรษฐี นะเหมาะสำหรับเด็กนะหมายถึงสติปัญญาครับโชคลาภสุขภาพครับ
ชอบเหรอครับ
จาก
เออ
100 เดียว
อ๋อ
พร้อมสร้อยครับ
ครับ
กับทางวัดนะ
ไว้พ่อ ยิ้มอีกยิ้มอีกยิ้ม สวยด้วยโอเค
เราจะมีเลขอยู่กาเขียวเหนียวซับ ใช่จ้ะ ผ่านเลยไปก่อนได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดศรัทธาแล้วมาได้เลยครับนะ ชีวิตนะ มีลมหายใจ แต่วันไหนเราใกล้ตายเราจะนึกถึงวัดทันที
วันนี้มาแก้บนอีกแล้วเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรครับเขาบอกได้ไหมครับ
ขอท่านไว้ค่ะว่าให้ได้รับโชครับลาภ
ถ้าท่านฟังแล้วเกิดศรัทธาก็
แล้วก็ได้ตลอดเลยค่ะ
นะตอนนี้ทางวัดกำลังซ่อมซุ้มประตู
มา 4 เดือนติดแล้วค่ะมาทุกอาทิตย์เลย
เราอย่าไปมองว่าเป็นภาระของวัดไม่ใช่เรื่องของฉันนะ
ใช่ทุกวันหยุด สัญญากับท่านไว้ว่าถ้าได้รับโชครับลาภแล้วก็จะกลับมาไหว้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า
แล้วสรุปแล้วกี่งวดแล้วเนี่ย
ภาระของวัดก็จริงนะครับแต่ว่าพระ
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน4 เดือนติดเลยใช่ไหม
อาจารย์ท่านไม่ได้มีเงินเดือน
4 เดือนติดแล้วค่ะ
ที่จะไปซ่อม
โชค
ใช่
ได้ครับ
ดีจัง
ค่ะ
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ปัจจัย
ครับผมขอให้โชคดีครับ เป็นไงครับแปลกใจไหมครับผม
ไม่เคยได้เลยนะ
มันเป็นไงครับ
<laughs> ไม่เคยได้สองฝั่งเลยอ่ะทำไมรอบนี้ได้สองฝั่ง
มันเป็นเลขสองด้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ตกใจมาก ไม่เคยได้เลย
ไม่เคยมีด้วย
ไม่เคย
ใครจะไปลานธรรมนะครับขึ้นรถสีส้มนะภาพหลอดไฟนะลูกมา นี่จาก บัญชีวัดจ้ะอันนี้พี่ทำเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้
ก็คือมาแบบมีคนรู้จักในซอยบอกว่า
จ้า
อ๋อ
มากราบเท้าท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ไปลานธรรมขึ้นรถสีเหลืองเลย
มาขอพรที่นี่
แสดงว่า ท้าวเวสที่นี่ดังมากเลยสิ
ดังใช่
โอ้โห
เพราะเขาบอกเขามาบ่อยมากแล้วเขามีคนนึงเขาถูกเป็นแสนเลย เขามา
อ๋อ
ก็คือได้ข่าวจากเขาเขาบอกว่ามาที่นี่มาสะเดาะเคราะห์อะไรดีดีมาก
จ้า
อ๋อเราก็เลยลองมาบ้าง
ค่ะ
มาต่อยอดทำบุญช่วยกัน
ค่ะแล้วก็เปิดจีมาก็ดูมาตามที่เขาบอกค่ะ
นะ
ออกมาครั้งแรกก็ได้เลยเนาะ
กับทางวัดเรานะครับร่วม
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับขอให้โชคดีครับ
ทำบุญอีก 999จ้ามาต่อมาถึงจะได้เป็นมิตรกับศาสนา เราก็ มาทำบุญกันไว้ นะครับ